สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้จะพามารู้จักบอนสีนะคะ ที่อยู่ในตับเดือนนะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่า บอนสีเดือนมกราคมนะคะ ซึ่ง บอนสีเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นบอนใบกลมนะคะ เป็นบอนใบกลมนะคะ แล้วก็จะมีพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะคะ เส้นกระดูกก็ออกเป็นสีเขียว นะคะ สะดือนะคะ สะดือก็ออกเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงเข้ม นะคะ อตอนแรกก็ จะเป็นพื้นใบสีเขียวนะคะ พอมีอายุหัว ที่มากขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มกัดพื้นใบนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าเส้นพร่าก็ออกเป็นสีเขียวเช่นกันนะคะ นะคะ สวยงามนะคะสำหรับบอนสีเดือนมกราคมนะคะ สีของลำต้นนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำนะคะ สีดำนะครับ แล้วก็เป็นบอน ที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นบอนที่มี ลำต้นและก้านใบเป็นสีดำนะคะ เป็นบอนที่แข็งแรงนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้นะคะ แดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะสำหรับบอนสีเดือนมกราคมนะคะ สำหรับ ใบนี้เป็น ใบที่สองนะคะ ใบที่สองเพิ่งแตกออกมานะคะเพิ่งคลี่ใบนะคะ แต่ว่า ดูแล้วยังคลี่ไม่เต็มที่นะคะ ก็ จะกัดพื้นใบเป็นสีแดงมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบที่เป็นสีเขียว นะคะ จุด จุดกึ่งกลางใบนะคะ หรือว่าสะดือนะคะ ก็ยังเป็นสีม่วงเข้มนะคะ แล้วก็เส้นกระดูกนะคะ เป็นสีเขียว นะคะ บอนสีเดือนมกราคมนะคะ เป็นบอนอ่ามีมีใบที่หนานะคะ หนามากเลยนะคะเนี่ย ใบนี้นะคะก็ อ่าออกมานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่ทิ้งใบเลยนะคะ เป็นบอนอ่าใบหนา นะคะ เราทำเงี้ยเด้งเลยนะคะเนี่ยบอนใบหนา สวยงามนะคะสำหรับบอนสีตับเดือนมกราคมนะคะเพื่อนๆ ใครที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ อ่า ควรจะหาเก็บหาสะสมไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเดือนประจำ อ่าวันที่เราเกิดนะคะเพื่อนๆ นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สั้นๆค่ะ ก็พาเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีมารู้จักบอนสีตับเดือนมกราคมนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ